นี่เลยนะครับทางเพจ Facebook เจ๊มอย 108 นะครับได้ออกมาโพสต์นะครับข้อความปริศนาอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับหรือว่าแค่งอนกัน หลังจากนั้นนะฮะชาวเน็ตก็เข้าไปคอมเมนต์พุ่งเป้าไปที่คู่นี้เบสกับตงตงกฤษครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับทั้งคู่เนี่ยถูกโยงประเด็นที่เลิกรากันอยู่บ่อยครั้ง เมื่อเข้าไปส่อง IG Instagram ของเบสก็พบว่าเธอตัดสินใจเลิกตาม IG ของตงตงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ และภาพคู่หายเกลี้ยงเลยนะส่วนตงตงยังติดตามเบสนะฮะภาพคู่ยังอยู่ครบนะครับผมว่าอย่างไรก็ตามเดี๋ยวรอหลังสงกรานต์น่าจะได้มีโอกาสสัมภาษณ์ทั้งคู่ครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ